สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยนะคะสลากที่หนึ่งค่ะ
ไปสวัสดีจ้ะ ไอคิว
21
สวัสดีครับพ่อเอกหรือยัง
ไปเลยค่ะ
โทษด้วยจ้ะ ขอภาพมุมสูง
ว่าอยู่บ้านนะ
หาแท้
โน้ตโน้ตบอกนะโน้ต
แต้ม แต้ม
โน้ตเร็วๆโน้ต
แต้ม แต้มไปบอกว่าแบ่งหันไฟ ไปบอกว่าแบ่งหันไฟมาทางนี้ได้ไหมยัง
โน้ตเร็วๆค่ะมามอบรางวัลค่ะโน้ตเร็วๆ
อยู่ใส่
ตาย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 
ฮะ
มอบรางวัลเลยค่ะ แล้วก็มาจับเลยค่ะมาจับเลยค่ะ มาค่ะแม่โน้ตจับต่อเลยค่ะโน้ตจับต่อเลยค่ะ
ชุดแหม
โอ้ยชุดเนี้ย
<laughs>
28ฟิล์มค่ะ ฟิล์ม ฮัลโหล ฟิล์ม แปด
ลืมแล้วนะ
ไอคิวอลิสไปหาพี่ออฟอีกแล้วดูน่ะ ลิสอยู่กับพี่ออฟนู่นน่ะ ป้าชุดแหม
ฟิล์มจับต่อเลยค่ะ65ปังปอนค่ะ
ว่าจะน้ำหมอกกูโล่งใจโลด ว่าจะน้ำกองขึ้นน่ะหนอกกูโล่งใจล่ะ ได้ยังก็ได้บาทนี่
ไม่มาเหรอ
จะกินได้ไหนเบิดมือนี่เนาะ
40แววตา อาจารย์สาว84
รางวัลใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งหนักเลยนะ
ตายตายตาย บอกเขาได้ขาดคำ
อาจารย์สาวอาจารย์สาวมาค่ะ
ลบไปข้าวเดียว
ขอตัวแทนอาจารย์เต๋าหนึ่งคนครับไก่เลย หญิงหญิง
ไอคิวลบ
โดดลงเลยค่ะมาจังเร็ว
<laughs> ไปเลยจ้า
จับเลยค่ะ ตู้เย็นยุไซ เอา 69แม่ปิยพรค่ะ แม่ปีจับเลยค่ะ
นิวเจนปีโอ้ย
นิวเจ
นิวเจน
ออนไลน์แม่
เบอร์ 4ตันค่ะข้างใน
ว่า62
นั้นจับต่อเลย นั้นจับต่อเลยค่ะ66รับเพิ่มค่ะ
ว้าว มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ของน้อง
ว้าว
จับต่อเลยค่ะ
แม่นบ่เนาะมันซื้อพหุรัตน์มาให้ติ
อันนี้ของ
<laughs> อย่ากอ
เพราะมันไปซื้ออยู่พหุรัตน์มาให้
38 น้องแบงค์ค่ะ
ยานวดขา
จับเลยค่ะ
นิ่งเลยไม่ไปไหนเลย
อืม
73จีนค่ะมือแรกกูยืนได้เด้อ
ต้องมาถ่ายรูป
จีนจีน
จีน
แม่จีนค่ะแม่จีน แม่จีนค่ะ มาค่ะมาจับเลยค่ะ ยืมต่อเด้อแบกเอ้ย29ซาร่าค่ะ
ซาร่าซาร่าไอ้สระ
79นะ ซาร่า ซาร่า เร็ว ซาร่า อย่าโกยกายโกยกายนะจ้ามันไม่มีเวลาโดน
จับรางวัลของขวัญปีใหม่ค่ะ จับของขวัญปีใหม่
ซาร่าจับ24ฟิลิต้าค่ะ ค่ะแล้วค่ะฟิลิต้ามาจับเลยค่ะ 64 อาจารย์ปูดค่ะ อาจารย์ลงมาจับนะคะ ออบูด มาแล้ว
ไอคิวลบ ลบ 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 ลบ
ค่ะ พ่อโดดลงเลย
ไปเลยจ้า
อาจารย์คนละร้อยรอที่จับฉลากออกลงมาเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวเอง รอเวลา
76 น้องแบมค่ะ แบมจับต่อเลยค่ะ 61 แพรวาค่ะ หมอนค่ะ หมอน แพรวา แพรวา จับต่อเลย 48 คู่เอค่ะ คู่เอ คู่เอจับเลย คู่เอจับเลย
จะถึงของไอคิวตอนไหนเนี่ย
23 ลบไทยค่ะ 80 อาจารย์จรค่ะ เดี๋ยวแกโอนค่ะ เดี๋ยวแกโอนนะคะ ถือไว้ค่ะ อาจารย์จรค่ะ มาจับค่ะ โดดลงมาได้เลยนะคะอาจารย์
มาได้เลยค่ะ มื้อนี้วัดชัยมงคล อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อลิสอยู่กับพี่ออฟเหรอ บัตรหน้างานมื้อนี้ 120 บาทค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณค่ะ